สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พบกับช่อง Anogreen เศรษฐกิจพอเพียงกันอีกเช่นเคยนะคะ หายหน้าหายตากันไปนานเลยนะคะสำหรับช่องของเรา ก็คือว่าอุ้ย ก็คือว่า เตรียมแปลงค่ะ เตรียมแปลงปลูกถั่วฝักยาวนะคะ พันธุ์พิจิตรสามแล้วก็ปลูก มะเขือเปราะนะคะ นี่ อันนี้ลงปลูกได้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ ก็ ถั่วก็ขึ้นค้างแล้ว แล้วก็ส่วนดอกของ มะเขือเปราะของเรา ก็เริ่มออกแล้วนี่นะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าเราน่าจะได้ เก็บผลการนะคะ ห่างหายกันไปนานเลยก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ยังไงก็ ฝากเข้ามารับชมคลิปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดต แปลงของถั่วฝักยาวแล้วก็มะเขือเปราะนะคะ ให้คุณผู้ชมทุกท่าน ได้ดู เรื่อยๆนะคะ ว่าผลผลิตของเราจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ห่างหายไปนานเลยก็คือต้องมา ทำการเกษตรหลายๆอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะห่อฝรั่งแต่งกิ่งใส่ปุ๋ย นะคะ ถอนหญ้าแล้วก็คืองานเกษตรเนี่ยเราจะทำเป็น เอ่อ เป็นเวลาหลังเลิกงานนะคะ เพราะว่าเวลางานปกติเนี่ยจะต้องไปมีงานประจำนะคะ ซึ่งเป็น ทำงานที่โรงพยาบาลนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็พาชม แปลง อันนี้นะคะเราปลูกในพื้นที่ หนึ่งจุดห้า ไร่นะคะ นี่ เดี๋ยวถ้ายังไงผลผลิตเริ่มออกแล้วจะอัปเดตคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ ถั่วฝักยาวของเรา เริ่มจะออกแขนงแล้วค่ะ มะเขือเปราะก็ ออกดอกแล้วนะคะ อีกสักเดือนหน้าน่าจะได้ เดือนหน้าน่าจะได้เก็บลูกแล้ว ตอนแรกก็ว่าจะทำการแต่งใบนะคะ ใบมะเขือ แต่ว่าต้นเขาสมบูรณ์ดี นี่นะคะ สำหรับวันนี้ช่อง Anogreen ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ